มากันแบบว่าครบแก๊งนะคะทุกคนซึ่งวันนี้
อันนี้เราจะขี้โกหกใช่ไหม
ทำไมมือมันสั่น
พยายามเก็บอาการอยู่
โอเคมันเป็นคนพูดจริงแต่มันโกหก
อ่ะงั้นผมถามพี่ทับทิมต่อมีคนคุยล่าสุดกี่คน
คำตามมั่นใจ
แต่ว่ามันตอบได้สองครั้งไง
จิ้มมาเลย
ผมตอบเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ช่องจิ้มมี่ชาค่ะและวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องโกหกกับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะทุกคนได้แก่ พี่อูพี่เมย์น้องเต้ JK แล้วก็แป๊ะค่ะ มากันแบบว่าครบแก๊งนะคะทุกคนซึ่งวันนี้
อันนี้เราจะขี้โกหกใช่ไหม
ใช่จะต้องโกหกให้จับไม่ได้
โอ้โปรด
และดูพร้อมๆนะทีมนี้ปกติใครโกหกเก่งสุดคะ
ไอ้แปะ
ส่วนมากโกหกเรื่องอะไรคะ
ประจำเลย ผู้หญิง
แป๊ะทำไมทำแบบนี้
เนี่ยเขาใส่ร้ายผมประจำจนเขาเชื่อกันไปหมดแล้ว
ก็พี่ใช้ในชีวิตประจำวันนะ
โอเคได้ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันเลยค่ะว่าคำถามและเบอร์ที่ได้จะเป็นเบอร์อะไร จับคำถามนะคะสำหรับคำถามในรอบนี้คือ สิ่งที่กลัวที่สุดคืออะไรตอนนี้นะคะเราเพิ่มกติกานะคะเดี๋ยวเราจะให้คนที่โกหกเขียนคำตอบไว้ก่อนนะว่าสิ่งที่กลัวที่สุดคืออะไรจะได้ไม่สามารถแอบแอได้นะคะ พร้อมไหม
พร้อมละ
โอเคมาทาดา
อย่าทำหน้ามีพิรุธเพื่อน เชื่อกู
ยังไม่ทันถามเลยทำไมหน้าเป็นแบบนั้น
เขาจะสอบพวกมึงแล้วเนี่ย
ผมตื่นเต้นนะ
ถามคนแรกค่ะถาม
พี่เมย์
พี่เมย์กันก็ได้
โอ้
พี่เมย์คะสิ่งที่กลัวที่สุดคืออะไรคะ
กลัวงู
กลัวงู
ใช่
ถ้าอยู่ในระยะแบบอยู่ตรงนั้นอ่ะพี่เมย์กลัวปะคะ
ไม่กลัวแต่ถ้ามันมาใกล้ๆอะกลัว
แล้วถ้าสมมติเรามาแพ้พี่เมย์เป็นไง
กลัวก็
โกหกนะเนี่ย
พี่เมย์พูดความจริงหนูจำได้พี่เมย์กลัวงู ใช่ไหมเต้
ใช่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 
เต้กลัวอะไรที่สุดคะ
กลัวแมงสาบ
ไม่ใช่พี่อู๋
พี่กลัวแมงสาบ
ไม่ชอบมันตอนไหน
ตอนบิน
เคยมีเหตุการณ์ฝังใจอะไรกับแมงสาบ
เลยตอนมันไต่เสื้อขึ้นมา
เฮ้ยเราไปทำอะไรมันถึงไต่เสื้อขึ้นมา
ไม่รู้มันอยู่ดีมันก็บินมาแล้วก็เกาะไต่
อ๋ออยู่ดีก็บินมาเกาะเลยกลัวนะ
ว่า
เจ๊
ครับผม
กลัวอะไร
อย่าเลิกลักดิ
แล้วผมกำลังนิ่งๆไว้ไง
นะ
ทำไม มันสั่น
พยายามเก็บอาการอยู่
โอเคกลัวอะไรที่สุดคะ
ผมกลัวความมืดครับ
กลัวความมืดเหรอ
เอาเมื่อกี้ไม่ได้เขียนอันนี้
ฮะ
กลัวความมืดเหรอกลัวถึงขั้นไหนคะ
ครับผม
ครั้งไม่กล้าหลับตานับตั้งแต่เธอ
กลัว ถ้าต้องอยู่คนเดียวเฉยๆครับอยู่ที่มืดแล้วไม่มีอะไรทำวังเวงประมาณนั้น
กลัวเลยเหรอแบบกลัวเฉยๆหรือไม่ชอบ
ไม่ชอบด้วยแล้วก็ถ้าถูกทิ้งไว้นานๆก็ถึงขั้นกลัวครับ
อ๋อแล้วถ้าสมมติเรากลัวแล้วเราจะมีอาการยังไงคะ
รอบแรกคิดอะไรไม่ออกเหงื่อตกครับผม
อ๋อ
ไอ้แป๊ะเราร้องไห้
โอ้ย
พี่มันยังอยู่แค่ผม
ก็ตอนแหลเนาะ
ยากอะล่าสุดเกิดอาการกลัวความมืดเมื่อไหร่คะล่าสุด
อุ้ยนานมากแล้วครับช่วงเด็กนู่นเลยเพราะว่ายังคิดอะไรไม่เป็นตอนนี้คิดเป็นแล้ว
อ๋อ
มีหัวคิด
เอาก็ยังกลัวอยู่เหรอ
ครับ ก็มันเป็นอาการที่กลัวที่สุดไงครับก็พี่ถาม
ไหนบอกว่ามีหัวคิดไหนบอกว่าโตแล้วมีหัวคิดทำไมตอนนี้ยังกลัว
ผมบอกว่ากลัวตอนเด็กไง
อ๋อตอนเด็กไง
อ่า
อย่ามียุกติกอย่าตุกติกนี่มัน โอ้ย
มันเขาอยากพูดอะตอนนี้เขาอยากรู้สอบสวนมากเลยอะ
ภาณุกลัวอะไรที่สุด
กลัวความสูงครับ
เฮ้ย
แล้วก็กลัวเครื่องเล่นด้วย
เฮ้ยเรื่องจริงอ่ะเขารู้กันนะ
เรื่องจริงอ่ะ
แฟนกันรู้กัน
ว้าย พี่อูดีกว่าพี่อูกลัวอะไรที่สุดคะ
กลัวเครื่องบินกลัวเครื่องบินตกแต่ไม่กลัวความสูง
อ๋อแต่แบบกลัวแบบว่าดูหนังเยอะแล้วก็เสียวว่ามันจะตกอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราไม่ได้ control เองกลัว
อย่าจิกอย่าจิก
แล้วถ้าต้องขึ้นเครื่องบินทำยังไงคะ
สวดมนต์
เฮ้ย
นี่พูดจริงๆเลยนะคือก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินเนี่ยไม่ได้สวดถึงกับสวดมนต์แต่เราก็ภาวนาว่าขอให้เครื่องนี้มันไม่ตกแล้วเราจะสังเกตเครื่องบินว่ามันสมประกอบไหม
ค่ะ
ครับ
ทุกครั้งที่ก่อนขึ้นเลยแบบก่อนที่จะเข้าเกตอ่ะมันจะมีแบบกระจกหรือตรงไหนมันแหว่งหรือเปล่าเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ผมเข้าใจครับคนโกหกก็ประมาณนี้แหละ เอาล็อกช่วยลูกด้วย
สมมุติว่า JK โดนจับ JK โกหกอ่ะคือแพ้กันหมดเลยเหรอ
อ่า
ถือว่าทีมนี้แพ้
โอ
ทั้งหมด
เอาเหร้อ
ใช่
งั้น JK ไม่ได้เขียน
มาตาพี่แปรค่ะ
ครับผมทำไมผมคนสุดท้าย
กลัวอะไรที่สุดคะ
ผมกลัวจริงๆผมไม่อยากพูดนะจริงๆแต่ว่าเลขมันบังคับให้ผมต้องพูดไง
อ่า
ผมกลัวผีครับ
อันนี้ก็เรื่องจริงอ่ะ
ไอ้จริงอาจจะเป็น character ผมก็ได้ใช่ไหมใช่ไหมพี่
ไม่กลัวจริง
ล่าสุดเจอผีที่ไหนคะ
โอ้ ล่าสุดผมเจอเหรอ ที่โรงงานครับที่เคยทำงานที่โรงงาน
บ้า
งานอะไร
เจอล่าสุด
นานยังคะ
โอ้ประมาณ3 ปีแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วเหตุการณ์ที่เราไปถ่ายที่ตกปลานั่น
อ่ะ อ๋ออันนั้นพี่ปูเจอครับไม่ใช่ผมเจออันนั้นคือพี่ปูเจอไง
ไหนบอกล่าสุด อ๋อ
เออ
ใช่ 3 ปีเลย
จะร้องไห้
ยังอยู่
มันน้ำตาคลอทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้นะคะคนที่น่าสงสัยมีสองคนตอบได้กี่ครั้ง
สองคน
ตอบได้สองครั้งนะคะ คนแรกขอเดาว่า
ไอ้เรื่องสวดมนต์แน่เลยอ่ะ
เดาว่าพี่อูเป็นคนโกหกค่ะ
ใช่เลยไหม
เฉลยค่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
จริงทุกอย่างที่ผมพูดไปผมไม่เคยโกหก
เฮ้ยอย่าล็อกแรกดิวะ
ต้องขำพี่ใช่ไหม
โอเค ถ้างั้นนะคะคำตอบสุดท้ายตอบว่าแป๊ะค่ะ แม่โกหกค่ะ
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวก่อนเฉลยนะมานี่ฟังเนี่ยผมบอกว่าทุกอย่างที่ผมพูดมันเป็นความจริงผมบอกว่าคนที่เขียนคือใคร
อ่า
ผมก็บอกคนที่เขียนคือใครครับพิมพ์
คือ JK
ก็คนนั้นแหละ
ก็ผมเนี่ยแหละโกหก
ก็ผมพูดความจริง
จริงเหรอ
จริง
ผมทุกอย่างที่ผมพูดมันคือความจริงหมดเลย
แล้วพี่อูเฉลยอย่างนี้เลย
ผมก็พูดความจริงอ่ะ
ตั้งแต่ทำลัง เฮ้ยไหน
เขากลัวอะไรลองดูเขากลัวอะไร
แล้วความจริงคือกลัว
ดู
ถูกทิ้งทำจริง
ใช่
ครับ
เออว่ะคนบ้าอะไรกลัวความมืดตั้งแต่ตอนเด็ก
เอาไม่
ก็มี
มีก็เด็กนะฮะ
ไม่ใช่แต่แบบปัจจุบันไม่กลัวแล้วไงแต่แบบว่าสิ่งที่กลัวที่สุดมันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ปัจจุบันยังกลัวอยู่
อืม
ลืมคิดมาทุกคน
โอ้
ข้อแรกตอบผิดค่ะทุกคน
คำถามนะ
ครับผม
วันหยุดล่าสุดไปเที่ยวกับใครมาโอ้ยง่ายเลยงานเนี้ย
อย่าเพิ่งหันนะ
ไอ้แปรพูด JK พูดเมื่อกี้ยังไงตัดสองคนนี้ไปเลยไม่ใช่ มันพูดอ่ะมันพูดแล้วว่ามันเขียนอ่ะมันจะมีสมาธิในการพูดไม่มีทางเลย
บางทีก็อาจจะเขียนเสร็จแล้ว
แล้วแต่กูไม่เลือก1 2 3 4นี่แหละถามคุณสิแป๊ะคุณไปเที่ยวกับใครมาล่าสุด
ครับผม โอ้ สงกรานต์ครับวันหยุดสงกรานต์ผมไปเที่ยวกับเลขาครับผม
อือฮึ
ครับผม
ไปเที่ยวในที่นี้คือรวมไปถึงการเล่นน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่เที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหม
ใช่ครับผม
อยู่ด้วยกัน3 วันสงกรานต์13 14 15
ใช่ครับ
อยู่ร่วมกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเที่ยวกับเลขา
ใช่ครับผม
เลขาไม่ใช่แฟนนะ
ใช่ครับไม่ใช่
แล้วนอนด้วยกันไหม
ไม่ นอนแยกตอนคืนนอนแยกกัน
คือพี่มั่นใจว่าน้องชายไม่ได้เป็นแต่น้องชายโกหกทำไม
ไม่ได้โกหก
โอ้ เรายิ้มก็ไม่เลือกมันอยู่ดีนะ
ข้ามไป JK ได้เลยครับ
โอเคมันเป็นคนพูดจริงแต่มันโกหก
ก็ยังรู้
JK ไปเที่ยวกับใครมาล่าสุด
สงกรานต์เหมือนกันครับ
อ๋อล่าสุด
ไม่ได้มีวันหยุดเยอะครับ
นั่นคือวันหยุดใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อนอกนั้น JK ก็แบบตะเวนถ่ายต่างจังหวัดรัวๆเลย
ก็ทำงาน อ่าฮะ
แต่หลังจากนั้นขอย้อนไทม์ไลน์ตัวของ JK เองก็ตัดงานรัวๆรัวๆรัวๆเที่ยวล่าสุดไม่มีนอกจากจะเที่ยวในคลิปเนาะ
เออ
ถ้าเกิดเที่ยวแบบอยู่ในคลิปนับไหม
ไม่นับสิอันนั้นมันคือทำงานแต่ถ้าสมมติว่าวันหยุดคือเราไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ โอเค แล้วเล่นสงกรานต์กับใคร
แก๊งไฮเอ็นวนเวียนกันไม่มี
อือฮึ
ตายตัว
คุณเอกครับ
ครับ
ไปเที่ยวล่าสุดที่ไหนมา
<laughs> แต่ตามองเนี่ย
เอ็มควอเทียกับทัพทีมหลังจากกินข้าวเสร็จ
ล่าสุดเลยเหรอ
ใช่ล่าสุดประมาณวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
โอ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยกินโอมากาเสะเสร็จปุ๊บไปมันฉลอง8
้
ล้าน sub พอดีแล้วก็แบบชวนแฟนไปดูแว่นตาที่เอ็มควอเทีย
ทุกอย่างรายละเอียดที่ได้มาน่ะมันถูกหมดเลยมันมาติดตรงคำว่าแฟน พอมันคลุมเครือ ก็อาจจะโกหกไปตุเป็นตะในเรื่องแฟน
พูดความจริงแต่โกหก
แสดงว่าไปกันสองคนใช่ไหม
ไปกันสองคนครับ
อ้าวแสดงว่าคุณทัพทีมคุณไปเที่ยวล่าสุดที่ไหนครับ
เอ็มควอเทียค่ะ
ไปกับใครครับ
ไปกับภาณุ
แล้วไปซื้อแว่นอะไรครับ
เจนเทอร์มอนเตอร์
โอ้ กินอะไรครับ
ก่อนหน้านั้นกินโอมากาเสะกันค่ะ
โอ้ ไม่ถามแล้วผมตอบเลยได้ไหม
เฮ้ย
ผมขอตอบพี่เมย์ครับ
เฮ้ยพี่เมย์ไม่ตอบเลยอ่ะ
ทำไมยังไม่พูดอะไร
ไม่ผมมั่นใจว่าคุณสองคนเนี่ยแหละคนใดคนหนึ่งอ่ะผมตอบพี่เมย์
เอา
ถูกไหม
อ่ะพี่เมย์เฉลย
อาเมย์เป็นคนตอบพูดจริงเหรอ
เอาพูดจริง
พี่เมย์ไม่ใช่คนโกหกยัง
เป้แล้วตอบสุดท้าย เป้เป็นคนโกหกไหม
เอาหัวเราหมดเลย
พูดเลยพี่อู๋ไม่มีใครเคยทำได้ใน Timmy Time เป็นอย่างนี้
โอ้ย
พี่อู๋เป็นคนแรกที่ตอบแบบไม่ต้องถามเลยนะตอบเลยคนแรก
ว่าอูรู้ไงว่าเต้กับพี่ไปที่ไหนเพราะไปกับอูไง
ไม่ใช่ก็ตัดตัวเลือกก่อนไง
อยากให้ใครเป็นคนสืบสวนคะ
JK
มีคนคุยล่าสุดกี่คน แล้วแบบนี้ไอ้พวกคุมเครือทั้งหลาย
เริ่มถามได้
โอเค หันไปก่อนเลยมิสเตอร์แบร์ มิสเตอร์แบร์ครับตอนนี้คุณมีคนคุยกี่คน พี่ตลอดนะ
ต้องพูดจริงหรือต้องโกหก
หนึ่งครับหนึ่ง
เอาจริงๆหนึ่งหรือเปล่า
หนึ่งครับ
คนคุยนั้นคือระดับไหน
นี่มันรายการอะไรวะเนี่ย
แล้วทำไมพี่ถึงเหงื่อตกเนี่ยพี่จะเป็นตัวบั๊กเนี่ยโอเคงั้นผมข้ามไปเป้มีคนคุยกี่คนล่าสุด
มี3
เ
พื่อน
พี่อยากรู้อะไรเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ไปปลูกผักด้วยกัน
ใช่เล่นเฉย
บอก
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ฮะ
ไม่น้องอาจจะไม่เข้าใจคำถามว่าคน
คุยคืออะไร จริงๆมันอยู่
คนคุยในความหมายเป้คืออะไร
ยากละ
พี่เอกฮะคนคุยล่าสุดมีกี่คนครับผม
ผมไม่มีคนคุยนะผมจะแฟนตอนนี้
เขาบอกให้พูดความจริงนะ
ความจริงฮะ
อ่ะงั้นผมถามพี่ทับทิมต่อมีคนคุยล่าสุดกี่คน คำถามมั่นใจ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ย ทำไมคนนึงบอกว่ามีคนนึง
ผมบอกไม่มีมีแต่แฟนคุณนับทีมีแฟนไหม
ไม่มี
แฟนก็ไม่มีคนคุยก็ไม่มี
ไม่คุยกับเพื่อน
เฮ้ยแต่ผมคิดว่าพี่เกอ่ะโกหกถามพี่อู๋ฮะ คนคุยล่าสุดกี่คนครับ
เอาคุยแบบไหน
กิ๊กกักเอา
คุยเหมือนกับกิ๊กกัก
ค่ะ
จีบจีบ
ถ้ากิ๊กกักศูนย์ไม่มีเลยเคยเห็นทำงานเสร็จแล้วต้องมาตอบแชทคนหรือเปล่าดีกว่าไม่ต้องโทรนะเอาแค่ตอบแชทเนี่ยยังไม่มีเลย
ผมอยู่กับเขาตลอดไม่เคยเห็นเขาพูดถึงเรื่องนี้เลย
เนี่ยตั้งแต่มาหาคุณเนี่ยคุณเคยเห็นผมแชทคุยกับสาวไหม
ไม่เลยทำแต่งาน
ไม่มีผมไม่มีผมศูนย์
พี่เมย์ครับงั้นผมขอถามคนคุยล่าสุดของพี่เมย์มีกี่คน
ไม่มี
เฮ้ยไม่มีคนคุยเลยเหรออาเมย์อ่ะ
ไม่ใช่ ไม่มีคนเอา
อุ้ยอันนี้ตอบ อ๋ออันนี้คือความจริงไม่ใช่ว่าเขาทำงานเยอะแต่คือไม่มีใครเอา
ผมไม่มีเพราะว่าผมต้องดูแลเขานะ เขาเหงาเขาจะเดินมาหลังกล้องเงี้ยคนดู คุณอุ๋มอุ๋มมีวันอื่นมีแฟนวันหนึ่งแล้วอเมจะไม่สำคัญเนี่ยพูดเงี้ย
แต่ผมคิดนะพี่อูกับพี่เมย์ผมอยู่ด้วยกันบ่อยผมเลยเห็นว่าโอเคสองคนนั้นเขาไม่มีจริงๆพี่เอกกับพี่ทับทิมเนี่ยอาจจะด้วย character หรืออะไรของเขาก็เลยต้องตอบประมาณนั้นซึ่งก็อาจจะพูดความจริงแหละส่วนพี่แป๊ะ
ความจริงครับ
ผมคิดว่ามีเต้นะฮะอยู่ดีๆตอบพวดเลยว่า3คิดว่าคนโกหกเป็นเต้ครับ
เฉลยค่ะ
เยอะมาก
แล้วตอนนั้นโกหกมันบอกว่าเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิงไม่ความจริงโอ้โห โอ้โห
คำถามคือ
ของที่ชอบมากที่สุด
เริ่มได้
ถามทับทิมก่อนเพื่อตัดช้อยทับทิมของที่ชอบสุดคืออะไร
ของที่ชอบที่สุดเหรอคาถาเซรามูน
อะไรวะ
ของเราของห่วงไง
ชอบอะไร
เขาชอบเขาเป็นโรคเวลาไปการปองหรือแบบไปร้องของเล่นเขาจะต้องดูคาถาพวกเซรามูนตลอดขอถามเต้ ของรักของเต้คืออะไรครับผมชอบของรัก
ชอบผ้าห่ม
ทำไมฮะถึงชอบผ้าห่ม
มันเอาไว้นอน
เป็นแสดงว่าเราเป็นคนชอบนอน
ใช่
ถ้าสมมติวันหนึ่งเราไม่มีผ้าห่มเรานอนหลับไหม
ไม่หลับ ขาดไม่ได้
ถามพี่เมย์ครับของที่ชอบที่สุดคืออะไรฮะ
ชอบชินจัง เจอชินจังที่ไหน เอาหมด
คือแบบตุ๊กตา figure อะไรคือต้องซื้อ
ทุกอย่าง
เฮ้ยแต่ว่าผมอะเคยไปสตูพี่เมย์เว้ยแล้วแบบเคยผ่านโต๊ะพี่เมย์ทำไมไม่เห็นจริงจังวะ
เฮ้ย
มันก็อยู่บนโต๊ะนั้นอาจจะมองไม่เห็นคือเยอะมาก
ไม่สังเกตอะแต่ไม่เคยเห็นจริงๆอันนี้เราเก็บเป็น choice ถามพี่อู พี่อูชอบอะไรฮะ
ชอบกล้องก็กล้องมันคืออุปกรณ์ที่พกติดตัวตลอดอุปกรณ์กล้องผมอะ research กับพี่เมย์บ่อยมากว่าอะไรเป็นรวมถึงไฟฉายด้วยนะกล้องอุปกรณ์ถ่ายทำกระเป๋าไฟฉายแล้วผมให้ความเคารพกับสิ่งนี้มากเพราะว่ามันเหมือนเป็นครูเราเรียนรู้จากไอ้สิ่งนี้ผมเลยชอบสิ่งนี้สุด
เพราะยูทูบเบอร์ต้องชอบกล้องแป๊ะ ชอบอะไร
ผมเหรอ ผมชอบ ผมชอบไฟ
นี่ไฟเล่นกับไฟซะแล้ว
ชอบไฟ ผมชอบพวก lighting ต่างๆ
ไฟหมายถึงว่าไอ้ไฟแบบสตูดิโอ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ทำไมครับ
ผมเริ่มทำงานมาตั้งแต่ตอนอายุ 16 ผมทำงานส่งตัวเองเรียนมา ช่วงปริญญาตรีก็หาเงินจากตรงนี้ไปจ่ายค่าเทอมผมก็รู้สึกว่าผมคุ้นเคยกับมัน
อ๋อคือทำงาน
ใช่ใช่
ทำจากไฟแต่เด็ก
ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็เลยชอบมัน
ใช่
แล้วผู้หญิงชอบไหม
ชอบชอบชอบ
คนไหนอะ โอเคครับ JK ชอบอะไรครับ
ผมชอบการ์ตูนครับพวกการ์ตูนมังงะหรืออะไรพวกนี้
การ์ตูน
ใช่หนังสือการ์ตูนหรืออ่านในโทรศัพท์หรืออะไรได้หมดเลย
เคยคุยกับ JK ตอนเรื่องวันพีซอันนี้พูดความจริง ผมพอจำได้อยู่นี่ JK ตัดทิ้งกับพิมพ์ตัดทิ้งแปะตัดทิ้ง เต้เป็นไรเต้ยิ้มตลอดเลย
แม่อารมณ์ดี
ตอนนี้ลังเลสามคนคือพี่เมย์เต้พี่อู
เอาล่ะตอบได้สองครั้งค่ะคุณจะเลือกตอบใครคะ
อู้อยาก
เอาจริงๆตอนนี้ใช้ดวงในการคิดแล้วตัดเต้ออกเพราะว่าเต้ไม่น่าได้ซ้ำกัน3รอบอาจจะต้องเป็นพี่อู๋พี่เมย์เพราะว่าพี่เมย์จากที่ไปตะตูไม่เคยเห็นจริงจังขอตอบพี่เมย์ก่อนครับ
และคำตอบคือ
ไม่ใช่
พี่เมย์ไม่ได้โกหกค่ะ
ทำไมจริงจังไม่เจอวะ
ปล่อยครั้งหนึ่งนะคือผมเนี่ยวันหนึ่งนะชีวิตไม่เคยเจออะไรเลยมันอยู่ในกับกล้องไอ้ถ่ายเนี่ยมันมองกันทุกวันถ้าไม่ชอบกล้องมันจะชอบอะไรผมบอกไปแค่นี้แล้วกูจะเสียใจ
เอาจริงๆพี่อู๋น่าจะเป็นพี่อู๋ได้เพราะว่าพี่อู๋อาจจะอยู่หน้าคอมแบบชอบคอมพิวเตอร์ได้เพราะพี่อู๋ผมโทรไปทุกครั้งอ่ะเอกแป๊บนึงนะอู๋นี่อยู่หน้าคอมจะเป็นฉากที่อู๋อยู่หน้าคอมตลอดเว้ยหรืออาจจะเป็นคอมก็ได้ผมขอเดาว่าพี่อู๋ครับ
และคำตอบคือ
โอ้ แม่นมาก ทำไมมันเรื่องของวะ
เฮ้ย
กล้องอ่ะยูทูบเบอร์ก็ต้องชอบกล้องด้วยสิ
ไม่รู้เลยครับเดาจากการที่เราคุยกันบ่อยอยู่หน้าคอมตลอด
เราชอบคอมเพราะว่าคอมมันเป็นแหล่งให้ความรู้ทุกอย่างเลยให้ความเพลิดเพลินด้วย
ตอนนี้ภาณุตอบถูก
ตอนนี้ตั้งแต่ดำเนินรายการมาตอบถูกทุกคนเลยปะ
ไม่ถูก
สิ่งแรกที่ทำก่อนตื่นนอนใช่ไหม
แบบว่าสิ่งแรกที่ทำหลังตื่นนอน
อ๋อ
คุณแม่หันได้แล้วค่ะ
ตื่นมาแป๊ะจะทำอะไรนะหันไปหากล้องด้วยนะ
อ๋อ มื้อเช้าเหรอครับเล่นโทรศัพท์
ไม่อยู่คนเดียว
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ ผมถามฝั่งนู้นก่อนดีกว่าฝั่งนู้นน่าจะได้คำตอบที่ตรงแล้วก็ไม่โกหกสามคนนี้คือผม
มันอะไร
คนแรกเลย ถามเต้ครับเต้ทำอะไรเมื่อเช้า
อาบน้ำปะ
ตื่นมาแล้ว
พี่เมย์ครับพี่เมย์เมื่อเช้าทำอะไรอ่ะตื่นมา
ตื่นมาปุ๊บทำอะไร
หาหมา หาสัตว์
อ๋อโดยปกติ
อ๋อไปหาตัวไหนก่อน
ถ้าปกติมาเฟียเพราะมันอยู่หน้าประตู
ก็คือไปเล่นกับน้องหมาก่อน
ใช่
มอบความรักให้เขาก่อนโดยผ่านที่ฝัน พี่ทับทิมครับตื่นเช้ามาทำอะไรก่อนครับผม
เช็คโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อเฮ้ยก็เห็นไหมก็ในแนวอยู่ผมเนี่ยจับโทรศัพท์มาดูก่อนว่ามีอะไรอัปเดตหรือเปล่า
ใช่
ไม่ได้โกหกใช่ไหม
โอ้ยเป็น
โอเค น่าจะถือได้
คือประเด็น
ไม่แต่ผมรู้ว่าพี่ชายผมอะตื่นมาเขาทำอะไรก่อนถ้าผมถามปุ๊บผมรู้คำตอบผมจะ
กูยังไม่รู้เลย
พี่ครับตื่นมาทำอะไรก่อนครับผม
เดินไปฉี่เลยครับเป็นคนที่แบบตื่นปั๊บต้องไปฉี่ปุ๊บเป็นสิ่งแรก
ฉี่ปั๊บ
ใช่
พี่ชายครับตื่นมาพี่ชายทำอะไรก่อนครับผม
นี่มันแล้วแต่วันนะแต่ถ้าเกิดโดยปกติเลยเนี่ยก็เข้าห้องน้ำตื่นมาปุ๊บ มันก็ต้องเกิดจากการปวดฉี่ปวดขี้ก็เดินไปเข้าห้องน้ำให้กูทำอะไรอะ ไม่ล่ะ
ใช่ แต่ปกติแล้วผมก็เห็นพี่ชายถือโทรศัพท์ก่อนหรือเปล่าตอนแรก
เอาถ้าเกิดปกติแล้วถึงจะไปเข้าห้องน้ำก็ถือไปด้วยแบบสื่อใจเลยนะ
ใจเลย
หนึ่งสองสาม ชัวร์
เจ๊ครับตื่นเช้ามาเจ๊ทำอะไรเป็นอันดับแรกครับ
ผมรันระบบขับถ่ายครับผมเข้าห้องน้ำเพราะว่าตอนนอนระบบขับถ่ายเรายังทำงานอยู่เพราะงั้นมันเหมือนการสะสมพอตื่นมาปุ๊บมันก็มีการระบายออกไปเพื่อชีวิตและวันที่ดี
โอ้ ยากอะแต่ว่าผมตัดเต้กับพี่เมย์ออกได้เราคุกคีอยู่ด้วยกันเรารู้ว่าใครทำอะไรตอนเช้าใช่ไหมแต่พอพี่เอกกับพี่ทับทิมนี่คือเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรตอนเช้าไงพี่เอกอาจจะไปเล่นฟิตเนสตื่นมาเล่นฟิตเนสเลยก็ได้อะไร
ล้างหน้าหน่อยแปรงฟันนิดนึง
ผมไม่รู้เลย
ตื่นมามึงเห็นกันทุกวันเนี่ยเวลาออกกองอ่ะทำอะไรกูตื่นปุ๊บกูจะโทรศัพท์ไปขี้ไปเยี่ยว
ใช่ มันมี3 choice แต่ว่ามันตอบได้2 ครั้งไง
จิ้มมาเลย
ผมขอเลือกพี่ทับทิมครับ
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะพูดความจริงค่ะ
โอ้
ให้หนึ่งครั้งเท่านั้น
คือผมคิดเลยว่า3 คนนี้แหละคนไหนคนหนึ่ง 3 คนนี้แหละ
บอกคนทั่ว
กูยังอยู่อีกเหรอ ยังไม่โดนวิเคราะห์ดีๆมันจะรู้เลย
พี่ชายผมมีสมองแค่นี้ สมองผมมันมีแค่นี้ ผมตอบเลย JK ครับ
ไม่ใช่ครับผม
ทำไมที่นี่เป็นยังไงทำไม
ผมเห็นมันเลิกล็อก
เลย
คำตอบโคตรพีค
สวดมนต์
มันตอบได้เหรอ ผมยอมได้
มันก็แล้วแต่วันนี่ใช่ไหม
อ๋อใช่แล้วแต่วัน แต่ถ้าอย่างวันนี้อ่ะ
วันนี้คนอยู่เยอะไม่ได้
ตอนนี้แพ้ตอบผิด
เมื่อคืนนอนกี่โมง
โหรู้เลยดิ
โอเค
โอเค
เริ่มสืบสวนเลยค่ะ
ครับผมนอน ตี 1:47 38 วินาทีครับ
เขาให้พูดความจริงหรือเปล่า
ทำไมถึงนอนดึกคุยกับใครเมื่อคืน
โอ้โห ผมคุยกับเต้ครับเห็นเต้เล่นเกมอยู่เมื่อคืนก็เลยนอนเล่นเกมกับเต้ครับ
โอ้
อ่าฮะ
คืนนอนกี่โมง
ตี 1:20แต่กว่าจะหลับจริงๆมันตี 1กว่าไง
ใช่
แพงแน่อเมมึง
เอกก็คือนอนกี่โมง
2 ทุ่มครับ
ไม่นอนเร็วอ๋อรักษาสุขภาพไงเอกนอนเร็วแล้วความตื่นเช้า
ใช่ฮะใช่คนนอนเร็วตื่นเช้านอน2 ทุ่ม
ออกกำลังกายไงออกกำลังกาย
นอนคนเดียวครับ นอนคนเดียวจริงๆตอน2 ทุ่ม
นอน2 ทุ่ม
ใช่
เป๊ะเลยเหรอ
ประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 7 นาทีประมาณน่าจะอยู่ในเรท2 ทุ่ม ครับ
เต้เมื่อคืนนอนกี่โมง
พูดไปเต้พูดไป
จริงนะตี 4:30
จริงเหรอนอนดูโทรศัพท์เจ๊เคนอนกี่โมง
ผมอ่ะไม่ได้ดูเวลาแบบเป๊ะๆแต่คิดว่าอยู่ช่วงประมาณเนี่ยตี 4ถึง6 โมงเกือบเช้าเพราะว่าเช็คงานแล้วก็ดูกล้องวงจรปิด
เพราะว่าเมื่อคืนพี่มาเข้าห้องน้ำตอนตี 3 กว่าๆเจ๊เคยังเปิดแสงโทรศัพท์อยู่เลย
ก็ใช่ก็ผมก็ทักพี่อยู่อ่ะ
ทักอะไร
ฮะ
ไม่ได้ทัก
ก็มองไปพี่ไม่ได้ยิน
เอา หรือว่า
โทรศัพท์เฉยๆแล้วพี่ก็เดินเข้าห้องน้ำ
อ่ะฮะ
พี่ว่าคืนนอนกี่โมง
นอนตี 4ค่ะ
ทำไมนอนดึกจัง
ตัดงานค่ะ
ตี 4เหรอ
ใช่ตัดงาน ใช่ตัดในมือถือ
ใครวะ
เอาไปเดาเลย
บอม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  มาเป็นเอก
ภาณุ
ความจริงครับ
เหลือโอกาสเราอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ทำพิมพ์ก็ได้
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะรู้ความจริง
เดาต่อเลย
ไอ้ครบ
ไม่แพ้นอนตี 1กว่า
3 คนละ1 2 3พี่ เอาอุ้ยเหรอเหลือ2 คนละ โอเคเอกเสียผม
คือพี่เมย์เห็นอ่ะไม่ใช่ผมแต่เป็นไอเต้
ใช่เหรอ
ไอเต้อะไรโทรศัพท์
เอาเมย์กินเรียบเลยเหรอ โอ้อันนี้ก็ไม่เคยมีคนทำแบบนี้ได้ ทำไมสถิติทุกอย่างเลย
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับห้องโกหกนะคะทุกคนก็อย่าลืมไปกด subscribe นะคะให้ช่องพี่อู JK พี่เมย์น้องเต้แล้วก็แป๊ะด้วยนะคะ subscribe ของช่องเลย
ไอโยเจลลี่
เฮ้ยเอาหน่อย
กินทุกที่ขี้ไม่ออกนะจ๊ะ กินน้อยก็พอ
ไทยเอ็นสติ๊กมาใหม่ทุก ลงไงเดี๋ยวขึ้นให้นี่ ไปซื้อกันได้
มันมีในกระเป๋าด้วยนะแต่ขี้เกียจหยิบอะครับ
อยากเห็นก็ไป search ดูเอง
ไปเลยดีกว่า <laughs> ไม่งอหรอกนะ ไปซื้อเจลลี่แบร์ก็แล้วแต่
โอเค ไปซื้อได้ที่ CJ กับเซเว่นทุกสาขา ถ้าเจอของใช่ไหมขายดีมากหมดตลอด หายากมากเลย <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนไปดูกันได้นะคะ ก็ EP หน้าอยากให้ทำห้องโกหกกับใครก็คอมเมนต์บอกกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายครับ